ที่คุณบอกแหมไปให้แม่ดูหมอดูไม่ใช่ครับเขาหลงเชื่ออาจารย์อยู่ท่านหนึ่งครับ
เหรอ
คุณ
อาจารย์ อย่าบอกนะ อาจารย์
เดี๋ยวมันเซอร์ไพรส์อะไรนักหนา แล้วผม จะให้คุณเจอกับ อาจารย์คนนั้น
ไม่
ชอบ เฮ้ยชอบแขกรับเชิญคนนี้มากเลยนี่เฮ้ยนี่เอามาจากไหนเนี่ยเว้ย มันช่วยรายการของเราให้มันดูแบบ perfect มากเลยอ่ะ
โอ้ สุดๆอ่ะ
เอานะผมจะพาไปดูเลย
อันนี้ของจริงใช่ไหม
อาจารย์พ่วงออกมา
พี่ติ๊กกินสี
ฮะ
พี่ติ๊กกินสี
ไม่ใช่
ไม่ได้เข้าไปดูใกล้ๆได้แต่เหมือนติ๊กกิจสีจริงๆ
อันนี้ไม่ใช่พี่ติ๊กเหรอ
ไม่ใช่มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆ
เข้าไปดูได้ เข้าไปดูใกล้ๆ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
พี่ติ๊กกินสีเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โหหน้าโขกกันมาเลยเนี่ย
นั่งคุกเลยเหรอ
โบกออกมาเลยอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะมาแฉคุณในเรื่องที่ไม่ดีของคุณ
โอ้ยหนาวเลย หนาวเลย
ความจริงแล้วเขาไม่ได้ให้แม่ดูดวงให้
เฟเฟ่
ผมนี่เป็นคนที่คอยดูดวงชะตาชีวิตเขามาตลอด
โอ้ย
ครับ สิ่งที่อาจารย์มีโชว์หน่อยสิครับว่าอาจารย์นี่ศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน
แค่บนเรือนร่างผมนี่ก็สามารถยืนยันได้แล้ว
มีอะไรบ้าง
เห็นรอยสักของอาจารย์ไหม
นี่ดู มีอะไรบ้าง
ดู มีอะไรบ้าง
เห็นไหม ขวา ซ้าย
สักไว้ทำไม
เตือนสติตัวเอง
เตือนสติเรื่องอะไรครับอาจารย์
คนเรามันก็ต้องมีพลั้งมีพลาดกันได้
มีฮือด้วยว่ะ เฟเฟ่นั่นฮือด้วยว่ะ เฮ้ยเท่อะ
ชอบ
เฮ้ยมีฮืออย่างนี้ด้วยอ่ะ เจ๋งเว้ย
เฮ้ยเขาชอบเฮ้ยอีกทีเฮ้ยอีกทีเขาชอบ
อ้าวนี่ก็บ้ายอ แต่ว่าอ้าวได้
เตือนสติไว้ว่าอะไรท่านอาจารย์
เริ่มยาวมาหน่อย
เริ่มยาวแล้วนะ
เขาเชื่อผมมาก
ดู ขนาดไหน
ทุกวันนี้เชื่อมากไม่มากผมไม่กินไม่ใช้ก็เพราะเขา
โอ้
โอ้เหรอนี่อิมหลงเชื่อพวกนี้
ย
เขามีคงมือ
เฟเฟ่ชอบดูเฟเฟ่
เอา
พูดอะไรเชื่อหมดเลย
ถ่ายรูปคู่ไหมครับ
เฟเฟ่ love เฟเฟ่
ได้
ยังไงโชว์หน่อยสิ
ได้เลยอาจารย์นี่สัมผัสกับพวกวิญญาณได้
มีองค์
เดี๋ยวอาจารย์จะทดสอบให้ดู
นี่
นี่เลย
น้องอิมตกใจมันเซอร์ไพรส์มาก
ว้าย
อะไรอ่ะ
เครื่องสแกนวิญญาณ
เฮ้ย
อ๋อโรงเรียนกำจัดผีไง
เฮ้ย
แกน่าจะเห็นเลย
ทดสอบไหนไหมอาจารย์
ได้เลยมันจะบอกเราว่าที่นี่มีวิญญาณหรือเปล่า
โอ้โห
ขอโทษที
ไม่คำนวณความยาวโดนตา
โอ้ที่เล่นแต่ตลาดโล่งๆไม่เคยได้มาในที่แคบ
เอาแล้วครับตอนนี้ฮะอาจารย์เขาได้ทดสอบแล้วนะครับว่า
บินไปเลยโดเรมอน โอเคแบบนี้
นี่มีหรือยังเห็นมีวิญญาณหรือเปล่าฮะมันอยู่ประมาณไหนฮะอาจารย์
มีแล้ว มีแล้ว อยู่ประมาณแถวนี้แหละ
เหรอ
อุ้ยมาแล้ว
เฮ้ย สัญญาณมันขึ้นเว้ยอาจารย์
รถถอยหลบเร็ว
เซนเซอร์เซนเซอร์เซนเซอร์
สัญญาณวิญญาณสัญญาณวิญญาณเอาอัน
สัญญาณวิญญาณ
อื่นมา
รถถอยหลบแล้ว
ไม่ใช่
ผิดก่อนอาจารย์เครื่องมันลั่นน่ะ
ลั่นตลอดเลยเหรอปิดเลย
ปิดก่อน
อาจารย์จะวิญญาณเราเข้าไป แล้วดูนะพออาจารย์
ไม่จริงหรอก
ทำอะไรเนี่ยคุณหอยก็จะทำตามยกขาขวาขึ้น
อาจารย์ ยังไม่ได้เอาวิญญาณเขาเข้าไปเลยอ่ะ
เออใช่
อยู่ๆคุณจะมาบังคับได้ยังไงคุณไม่ถอดวิญญาณ
ถึงว่า
ผมเข้าไปอ่ะ
ดู
มันต้อง
ดวิญญาณก่อน
ดูวิญญาณก่อนดิ
ตอนนี้ ร่างของคุณหอยได้เข้ามาอยู่ในตุ๊กตาแล้วยกขาขวาขึ้น
เฮ้ย ได้เลยได้เลย
แล้ว
เดี๋ยวอย่าสูงมากแค่นี้
เอาลง
เฮ้ย
เป็นไง
ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ทุกอย่างทำผ่านตุ๊กตาหมดเลย
อาจารย์ทำได้ขนาดนี้เรียกวิญญาณอิมเข้ามาอีกตัวไหม
สบายงานนี้จะเรียกวิญญาณอิมเข้ามาอีกตัว
ว้าวว้าว
ดูดไปดู เฮ้ย
รับสิรับสิหัวรับสิหัว อุ้ยดูดแล้ว
เหมือนเล่นกับหลานยังไงไม่รู้
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วบังคับได้แล้ว
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ลองบังคับเขาดูก่อน
เข้ามาแล้วคนละฝั่ง
ลองบังคับเขาดูก่อนแขนเขินก่อน
เข้ามาแล้ว แขนขวา
เดี๋ยวถือตัวเองฮะถือตัวเองฮะ
แขนขวา ขึ้นมาสิขึ้นมา เอาลงแขนซ้าย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยได้ไงอ่ะได้ไงบังคับได้ไง
เอาลง
เฮ้ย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 หัว
ลงไปแล้ว
เอ้ย
เรื่องนี้อาจจะยังไม่สะใจ
มีอีกไหม
คุณจำได้ไหม
เฮ้ยอะไรเนี่ย
นี่ดูน้อง
แฟนคุณที่ติดต่อกันทาง Instagram
ก็ไม่มีอะไรมาก แค่อยากจะบอกว่า
น่า
อะไรเหรอ
<laughs> ไอ้ที่ชอบกันนะไม่ใช่อะไรเขาชอบเขาคิดว่าเขาอยาก มีแฟนเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เอาล่ะไปดูแฟนเขาที่โดนบังคับให้แต่งตัวเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ครับเชิญเลย เฮ้ยนี่นี่
โอ๊ย โอ๊ย
นี่ นี่
โอ๊ย
นี่
แม่มาก Transformer โอ๊ย
เฮ้ย ยัง ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยอย่าเพิ่งพังเดี๋ยวอย่าเพิ่งลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา โอ้โหในหนังมันต้องแบบแปลงร่างได้ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
โอ๊ยโอ๊ย
ขึ้นหน่อย
Transformer เท่มากเลย
นี่ อะไรเห็นไหมเห็นไหมเขาเห็นไม่ได้เลยนะเนี่ย
โอ๊ย
โอ้เห็นแล้วชอบ
Transformer
เดี๋ยว
เร็วขึ้นเร็ว จะไปอีกดาวหนึ่ง
ที่ลองรีดไอ้บ้าอะไร นี่เดี๋ยวฉันจะทำให้ดูอาจารย์ดูวิลเล่ดูเดี๋ยวเขาจะแปลงร่างกลับไปเป็นรถให้ดู
โอ้ อ่ะ
เอาละแปลงร่างกลับไปเป็นรถ เอาละ
ฮะ
ทรานส์ฟอร์เมอร์กลับมาเป็นหุ่นยนต์ นี่ นะ เหนื่อยเหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อยเฮ้ย
เหนื่อย
ช่วยเอาไอ้หมวกออกให้หน่อยไป ต้องเป่าก่อนเปล่าเป่าก่อนเปล่า
รอบนี้ได้รางวัลเยอะต่อยให้มันคุ้มๆหน่อย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ถอดมงคลในบ้า ถอดหน้ากาก
โอ้โห
นี่
เดี๋ยวก่อนตะกี้นี่คุณคือแฟนของคุณอิมคนปัจจุบัน
ใช่ครับผม
ที่เขาใบ้ไปว่าแค่คำว่าออ่างเท่านั้นที่สามารถบอกได้เพื่อไม่ให้แบบคนในวงการได้รับรู้
คุณไม่รู้ออ่างไงไอออนแมน
ครับผม
ไอรอนแมนเลย
เขายังมีอีกตัวหนึ่ง
อ๋อเหรอ
นอกจากไอออนแมนแล้วนอกจากสไปเดอร์แมนแล้วเขาคือ
อ่ะ ไอโย
มนุษย์หลอดดูด อะไรมันเป็นอะไร
ไม่ใช่
X-Men
เอ็กแมน
อ๋อบูเบอรีน
วูล์ฟเวอรีน
วูล์ฟเวอรีน
บูเบอรีนอ๋อนี่ต้องโดนบังคับอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ครับคือเธอไม่รู้จะชอบซูเปอร์ฮีโร่อะไรนักหนา
ชอบหลายตัว
เรื่องนี้ผมสู้คุณไม่ได้คุณเอม
ฮะ
แต่เรื่องครีม
ทำไมอ่ะ
ครีม
ของคุณตกใจสิเฮ้ยตกใจ
นี่ครีมทำไมครีม
ครีมทำไม
ไม่รู้
ครีมของคุณ
อย่า
ครีม
อย่า ไม่
อ่ะไม่พูดแล้ว
เอาพูดสิพูดอุตส่าห์เขาบอกให้น้องเล่นเยอะๆพอน้องเล่นเยอะๆแล้วก็ไม่พูด
ครีมของคุณ
อ้าว
ครีมของ
จุกจุกจุกอยู่จุก
ครีมของ
จุกโอ๊ยจุก
ครีม
โอ๊ยจุก
ไปโรงพยาบาลเถอะไป
มันโดนใจคุณจั่วมาแล้วมันโดนใจเขาไงมันจุกเลย
ครีมของคุณชื่ออะไรนะ
อ้าวอาครับทูเดย์ไว้ครับ
โอ้โหนี่
อ่ะครับ today ไว้
ผมจะมาแฉว่าครีมของคุณ มีพริตตี้เอาไปใช้แล้วหน้าแหก
โอ้ย จริงอะ
คุณหน่อยครับ
พริตตี้สองคนที่ใช้ครีมของคุณน่ะขอเชิญ
สวัสดีค่ะ
นี่คือพริตตี้ที่เอาครีมของคุณไปใช้แล้วหน้าเป็นแบบนี้
สวัสดีค่ะ
จ๋อ
ก่อนหน้านี้เป็นยังไงครับคุณหน่อย
คุณอยากเห็นใช่ไหมครับ
อยากเห็นครับก่อนหน้านี้
เมื่อก่อนเขาสองคนเนี่ยหน้าเนี่ยนะฮะ
คนแรกก่อนคนแรกคนไหน
ก่อนใช้คนแรกมานี่ฮะ
โอ้
นี่ครับก่อนใช้ฮะ
อันนี้คือก่อนใช้
แล้วพอใช้ครีมของคุณดูสิครับแหกขนาดไหน คุณอินเชิญมาดูฮะ
เฮ้ย
นี่นะฮะเศร้าฮะเศร้าดูหน้าสิฮะ
ใช้ อันนี้กามจริงกามปลอมเนี่ย
มันไม่ใช่ความจริง
ฮะ
ความจริงสิครับกามจริงสิครับ
ไม่ได้อมสำลีใช่ไหม
ไม่ใช่
โอ้ใช้แล้วกามขึ้นเลยเหรอ
นี่ใช้เนี่ยมีผลต่อโพรงจมูก
เออ
พอทาไปปั๊บเนี่ยดั้งละลายยุบเลยนะฮะ
อันนั้น เออจริงๆด้วย เออมองนะเห็นพี่หอยชัดเลยดูสิ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรมากั้นเลยอ่ะ
ไม่ อีนี่ดังไปกันดูสิครับดูโหนกแก้มของเขา
เออ มัน
ดูภาพจริงกับภาพนี้
โอ้ใช่ใช่ใช่เออ
ยิ่งกว่ารถ10 ล้อทับหน้าอีก
โดนดึงไปเลยนะ
ใช่พอทาปั๊บมันตึงไง
อ๋อตึงเกินไปอ่ะ
ใช่แล้วดูสิสภาพหน้าของเขารู้สึกเสียใจไหมหนู มากนะ อันนี้ยังไม่เท่าไหร่เชิญนี่ครับที่โดนสภาพคนนี้ออกไป
โอ้
สังเกตนะฮะคุณวิลลี่สังเกตนะฮะทุกคนสังเกตนี่คือหลังใช้นี่ก่อนใช้ นี่ ครีมของคุณทำให้หน้าของเขาเป็นแบบนี้ทาเสร็จขนขึ้นเต็มหน้าเลย
คิ้ว โอ้โห
ดูสภาพหน้า
มันเร่งอันนี้เหมือนโชเล่อะ
โชเล่ โชเล่
โชเล่
โชเล่โชเล่
อันนี้โชเล่ป่ะ
โชเล่ป่ะ
ผมไม่ใช่โจรี่
นี่คุณบอกความรู้สึกหน่อยตอนคุณใช้แล้วเป็นยังไงครับ
ตอนใช้นะคะมันแสบพอง แล้วก็เริ่มมีรูที่หน้าค่ะ
อันนี้เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ถามนอกอันนี้ตั้งใจแต่งงี้หรือผิวเป็นอย่างนี้จริงๆ
ค่ะ
เห็นจริง
ผิว
ผิวจริงค่ะ
โอเคต่อ
นี่ทำแล้วอาการเป็นไงตอนเริ่มใช้
มันเหมือนน้ำกรดนะคะ มันก็กัดยิบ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 
เหรอ
พอมันตกสะเก็ดค่ะ
อ่ะ
ลอกออกหลุมเต็มหน้าเลยค่ะ
โอ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะ
ครีมของคุณใช้แล้วเป็นแบบโอ้โหต่างกันอย่างนี้เลยนะฮะ
โอ้ยจบเลยอ่ะและ
แล้วนี่คิ้วเขานี่โดนอะไรฮะปฏิกิริยาของอะไรฮะ
ครีมกัด
อันนี้ไม่ได้ใช้อันนี้ไปใช้อะไรมาเนี่ย
ใช่
โอ้นี่
คุณใช้ครีมของน้องอิมหรือว่าใช้
คิม
กระปุกสีไงกระปุก
กระปุกเป็นยังไง
ขาวๆพิมพ์เสนน้ำตาหมีแพนด้าเล่นโยคะ
ไม่ใช่ครับคุณวิลลี่
ไม่ใช่นะครับเอาจริงๆแล้วไม่ใช่คุณวันนี้
ตาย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 แล้วอย่าไปปรักปรำเขา
วันนี้ขอบคุณมากครับน้องอิ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ม ขอบคุณครับ นะแน่นอนครับช่วงหน้าของเรานะครับภารกิจโลกาพิชิตฝันให้สำเร็จของเราเนี่ยนะครับบอกไว้แล้วบอกว่ามีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรายการของเราและคุณพลาดไปวันนี้แหละแน่นอนครับวันนี้จะเอามารวมให้ดูหมดเลย
อ่ะ
ห้ามพลาดช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว วันนี้ประมวลภาพมาดูกันครับว่ามันดุดันเข้มข้นสนุกสนานตื่นเต้นเร้าใจเสียใจแฮปปี้อย่างไรกันบ้าง
หลายอารมณ์เหลือเกิน
หลายอารมณ์ครับมันเยอะมากไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ไปสิ